โอเคผมนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมICalOSz ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม RV หรือ Arena of Valor นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา FT กับ goodgm 99 อีกแล้วนะครับ
มึงเข้าห้องกูมาดีกว่า
ไม่มีฮา มีแต่จริงจัง คลิปนี้ไม่มีฮา คลิปนี้มีแต่ความจริงจัง เฮ้ย ตอนนี้ก็ต้องเล่นซับแล้วอ่ะกัส
เออกูเล่นชาลีเหรอกูว่าอยากเล่นชาลีกับเมย์แล้ว
อะไรนะ
ไม่อยากเอาแรดไปที่มันเออแตก
เอาเลยเป็น carry ไอคลิปนั้นอะโตกูยังเอาโตโร่เป็น carry เลยกัส
นี่อาญาไปเลยเนี่ยอาญาเนี่ยเดี๋ยวเป็น
แรงอยู่
carry เองเดี๋ยวเป็น carry เองเดี๋ยวเป็น carry เอง
ไอ้การ์ดไอ้เหี้ยหัวเหม่งเชียไอ้สัส
อ่ากูชินแล้ว เป็นพระไง
เฮ้ยเฮ้ยชาลอตเหรอชาลอต skin มาแล้วนี่หว่าเออลืมเลย
โอ้โหมาอย่างวะ เออว่ะไอมิวในภาพหัวกูอย่างขาวพอมาดูในเกมหัวยังดำ
เออหัว <laughs> หัวดำมากเลยอ่ะ ทูเล่นอีกแล้ว
ดาวทุเรียนด้วย โหดาวทุเรียน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอีกแล้ว
แบบกูยังสบายอยู่คนเดียวเลยไม่ยังโดนลุมเลยตอนนี้
เหี้ยได้ตัวหนึ่งเหรอเฮ้ยล่อดาร์กทูเลนดิ
แทบไม่โดนมิวไง
กูไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยเหรอเนี่ยจริงดิกูตามไม่ทัน
กูก็ไม่มีส่วนร่วมเลยมิวไม่มีแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีใครสนใจด้วยเว้ยเลนนั้นน่ะ
รู้สึกว่า อยู่คนเดียวเนี่ย
อนาถมากเลยชิวชิบหายเลยมึงเนี่ยกัน
เดี๋ยวกูเกิดกูช่วยมึงแหละรอป้อมกูแตกไอ้ป้อมกูแตกไอ้เอาดิป้อมต้องมันป้อมมันแตกดิ
ตายได้โอเค ลุยเพื่อนโอเคป้อมแตกเยี่ยมมาก ไปต่อเลย กูว่าเพื่อนน่าจะเล่นไปเฮ้ยเอาพิซซ่าไหมเพื่อนเอาพิซซ่าไหมเอาพิซซ่าไหม
วันนั้นกูรันได้อยู่เดี๋ยวกูไปช่วยมันยิง ไอ้มิว
เอาพิซซ่าไหม
มันยิงมาทำไมอะยอน
ยอนมันยิงช่วยมึงไง
ช่วยอะไรไม่มีใครเลยด้วย
<laughs> เออน่ะมันก็ยิงน่ะไม่เป็นไรหรอก โอ้ยคุย นี่ใช่ไหมเพื่อนรักมึงเนี่ยมาหลอดเนี่ย เฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ยค้างเลย
โอ้ยโดนทำไม ทำไม
โอเคได้หนึ่งเหลืออ้อย ไถออกเลยไถออกเลยเรียบร้อย
คืออันตีมันไปแล้วมันเข้ามาทำไมเนี่ย
เออไม่รู้อ่ะ แปลก ทำให้คนดูเรายิ้มแฉ่งเลยเว้ย
เฮ้ยยิ้มเมียรอดเว้ย เฮ้ยยังจะกลับมาอีก
ถอย ถอย เฮ้ยเฮียเฮ้ยชาลอตเต้เฮ้ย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  โอเคตายแล้ว เฮ้ยนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยไปมาไปมา ไอ้เหี้ยเราไปต่อหน้ากูเลยกูเกิดมาดีเลย แล้วทำไรวะแล้วทำไรวะ
อย่างนี้ อยู่กูดูเป็นคนโง่เลย
ชาลอตเต้บ่นมึงแล้วกัน ไอ้เฮียเขาต้องเรียกชาลอตไอ้เฮียชาลอตเต้
เฮ้ยคุณจะพิมพ์คำอะไรมันก็ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยควรตีนเฮ้ยควรตีนเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันแรงกูเลือกเดี๋ยวกูดันเองเพื่อนไม่เป็นไรกูดันเอง กูดันได้เชื่อกูเชื่อกู
เอ้ชนะเว้ย ไปจอบป้อมเลย
โคตรเผ็ดเลยตอนเนี้ย happy happy มึงจะ act อะไรเนี่ย กูไม่จบด้วยอ่ะกูไม่จบ
ไม่ไม่ไม่ ชอบ
แล้วกูไม่จบไงแล้วกูไม่จบไง
อีกดดิ
กดก็ได้ กดแล้วเริ่มเลย
เล่นลิง
ลองเจียดิกันมึงเป็นลิงไม่ใช่เหรอ เอาตัวอะไรไปเล่นดีวะเนี่ยถ้าเอาซับใช่ป่ะ
หัวทอดป่าดิเดี๋ยวนึกว่า เอาไปทำ
ซอยกระดูกเหล็ก เอ้ยมันก็กระดูกปกติป่าวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เหี้ยลิงเลือน เหี้ยเลือนในทุกเลนเลยสัตว์ เฮ้ยมันจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ฮะเกมนี้ต้องได้ดาวฮะ
อ๋อ
นี่หมด
อ๋อเดี๋ยวเราเล่นหมดสลับกันนี่
ปกติไม่ใช่เหรอ เปิดไปเพื่อนนั่นแหละ โดนกูไปทีนึง เจ็บอยู่มั้ง แต่ตอน late game นี่กูน่าจะไม่สนุกกับมันเท่าไหร่วะ
รีบจบเลยรีบจบ
เฮียเอาเลยวะ เอาเลยเพื่อน แล้วซับทีมตรงข้ามไปไหนอะ
มันไม่ออกมาจากบ่อหรือเปล่า
อายะ
ไม่อ๋อมอยู่กับพีท มากับพีทจริงด้วยวะ ไว้ละ
โหแล้วไปเกาะแล้วก็ทิ้ง carry เนี่ยนะทำไมมันสะทุนจังวะ เอาจริงดิทิ้ง carry มึงเลี้ยง carry หน่อยก็ได้นะแม้มึงจะเป็นอาญาก็เถอะ mage แช่เลนเพื่อ
ดูมัน เดี๋ยวมานั่นแหละถือว่า
เฮ้ยแหวนนายอย่าไปว่า mage ดิเพื่อน
นั่นแหละเดี๋ยวมานายทำดีมาก
อุ้ยเฮียเลี้ยวม้าอย่างตึง
ถืออะไร
3 คิว3 คิวเชื่อกู
กูจะเสียสลายขึ้นหลอดรู้จริงเราเก็บเลย เราอ่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมาเพื่อน
สาก็ไปโป๊กเลย โป๊กเลย โมกอะไรอ่ะ
พูดอะไรอะ มาเพื่อนเอาแวนเอามาแรงเพื่อนเอามาแรงเพื่อนเอามาแรงดูเพื่อนเร็วๆรีบเอาเพื่อน เพื่อนไม่เอาเหรอ เมดโดนด่าซะแบบไอ้นี่เลยเมดโดนด่าซะเสียเลยอะ
เรื่องอะไรที่แวนโดนแบนแน่
ยำแมง
โดนลบออกจากแวน
เชียร์แล้ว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  ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยไอ้ลิง
เออไป
นับว่าช่วยกูปะวะแค่เดินมา
ไม่ช่วยไม่ช่วย เมียช่วยกูด้วย ลืมไปว่ามาตัวเองจะหมด
อะไรวะ
หมดละ
โอเคเดี๋ยวกูไปช่วยไปนึงเก็บมาละ
เปลี่ยน
เอา
ได้อยู่
เว้ยนะ
นะ
จบแล้วเป็นคนดีไม่ดีเลย กูเชื่อว่ามีหลายๆคนคิดเหมือนกู
เขาสมองอย่างเดียวมึงคิดเหมือนมึง ตอนนี้มึงคิดว่าอะไรวะ
คิดว่า เมื่อไหร่กูจะหายเมื่อไหร่กูแบบเมื่อไหร่กูจะหาย frame rate drop
โอเคโอเค กูก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน
เฮ้ยในพุ่มไอ้กัสตีไปก่อนตีไปก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไงกัสนี่ไงหลัง ระวังระวัง
แวนโดนด่า
ตีเลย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 
เดี๋ยวเขาไม่ช่วยกูก่อนเลยมิ้วเดี๋ยวเรียนมา มึงไม่ต้องการแล้วคือคนที่มึงกัน
ถอยเลย
เรียนนั่นแหละ
ได้ไหมได้ใช่ป่ะได้ใช่ป่ะ
แวนทิ้ง
โอ้ยเฮียเพนนันเลนล่างแล้วแตกขนาดนั้นเลยเหรอชิบหายแล้ว
ไม่เข้า
เฮ้ยได้เฮ้ยกูรอดเฮ้ย
ไม่
อ้าวสวัสดีตัวเล็ก สับแม่
ด่าเขาดู
แหวนทิ้งเลนเพื่อ
แต่บอกดีบอกดีๆไม่พอ
แล้วกูงี้กูไม่โดนด่าด้วยเหรอวะกันอย่างงี้
ถ้าบอกดีคนก็
<laughs> อย่างงี้กูไม่โดนด่าด้วยเหรอกูก็ทิ้งเลนเหมือนกัน กูมาช่วยเลนอื่น เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยมันอมตะดิลืม
เชียร์แล้ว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  กูต้องไม่ตายกูไม่ยอมด้วย
จะก่อนไหมเนี่ย
แล้ว กูโคตรเกลียดเลยครับว่าแล้วอ่ะกูเข้าข้างเร็วมานะเนี่ย
แล้วไงต่อ
กัดเปิดได้ปะเปิดได้ปะสักตัวหนึ่ง ไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ได้
<laughs> มึงออกมาตอนนี้มันไปแล้ว
ร้อน ร้อนตีอยู่
กูได้ตีแล้วเดี๋ยวกูไปเลย
น่าจะหมดแล้ว กลัวเพลงเข้านะ
ทำได้แค่นี้แหละตายกูเฮ้ย
เฮ้ยตาย
รอดอีกแล้วเฮ้ยชีวิตกูมันอะไรเนี่ยเฮ้ย เอามาอัดคลิปได้ไงโอ้เชิด
อ้าวสวย
ดีนะกูช่วยมันทันอะ
ไม่ได้ด้วยเว้ย
แวนอย่าลืมขอบคุณกูด้วยนะกูช่วยมึง
มันบอกห้าอะไรนะจำไม่ได้แบบอัลไซเมอร์
โอ้ยเจ็บชิบหายเลย
นี่สกอร์เราพวกเราก็แบบดีกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะเลย
ก็ดูคิวเขาดิกูสงสารที่ตรงข้ามมากูยอมแพ้กันเลยกัน
เฮ้ยเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้มิวจะแพ้เราโง่ไม่ได้นะนี่พูดโง่เออโง่ไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรเราไม่ได้เกียรติแล้ว
ไม่ทันว่ะโทษทีว่ะโทษทีว่ะไม่ทันว่ะ
เฮ้ยมันมาพอดีเลย
<laughs> เสียใจด้วย รู้สึกมันจะไปเคลียร์ creep กันนั้นน่ะแล้วแม่งก็โดน creep มันก็โดนเคลียร์ไปด้วยอะ เรียบร้อยได้ตังค์มาเพียบเลย
เออ ชี้หาหมดเลย เดี๋ยวเข้าไม่ได้
กัดเปิดไหมเดี๋ยวกูเปิดให้กูเปิดให้ได้นะกูเปิดให้ได้นะ
ดูแอนเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวเดียว เปิดเลยทั้งตัว
แต่ระวังระวังระวังไอ้อะไรวะ
ที่ไม่เอาเด็กต้าไม่เอาเด็ก
เขาเรียกว่าต้องระวังอะไรวะเอากัดไม่บอกกูเลย <laughs>
ดู
เอาไปไหนกันหมดอ่ะ
กูรอดแล้ว เออกูเห็นแวนถอยออกมาไม่
ไอ้เหี้ยกูก็ต้องแม่งกูก็สู้เต็มที่เลยกูคิดว่ามึงจะเข้าตามกูแม่งเดินหายหมดเลย
อ้าว
ฉันจะไปเลนกลางฉันจะไปนู่นฉันจะไปนี่ไอ้เหี้ยในการพิมพ์กันแม่งพิมพ์ว่ากูมึงไอ้สัส เวลากดอ่ะฉันจะไปเลนกลางระวังเลนกลางด้วย
เฮ้ยเฮ้ยติด
เอาเฮ้ยเอาหายหมดเลยชิบหายแล้วเอาหายหมดเลยเฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อเด็กสตาร์มันเด้งเลือดกูลืมไปครับมึงพยายามอย่าอยู่ใกล้เด็กสตาร์นะเด็กสตาร์แม่งเด้งเลือดแรงชิบหายเลย
โอ้ไม่นะเด็กต้า กูรอเปิดจังหวะเพื่อจะฆ่ามันกับอาญานี่เราเผลอก็จะเข้าไปล้วงแป๊บเดียวแต่มันพังตลอดเลย
นี่ทำไมของกูมันออกมั่วขนาดนี้เนี่ย อันนี้คือออกเพื่ออะไรวะคนหนึ่งนะ
เพื่อบอกเพื่ออะไร
เพื่อ
อะไรเนี่ย บอกเพื่ออะไร
กูดูก่อนนะเซตเนี่ยมันเซตเนี่ยมันกูกดปุ๊บเซตมันก็เด้งเข้าไปในเซตใหญ่เดี๋ยวก็ต้องดูอันนี้ก่อน
คือมึง ของมึงก็ อะไร
ต้องออกอันนี้เหรอ อันนี้ออกไปเพื่ออะไรวะ
มึงออกเพื่ออะไร
อันนี้ออกไปเพื่ออะไรวะนึง
ออกเพื่อ
ลองลบดินี่ไงกูก็ซื้อของเลยกูก็ออกอันอื่นดิไอ้เหี้ยแล้วกูจะซื้อทำไมเนี่ยซื้อเพื่อ
ออกเพื่อ เพื่อทำเพื่อ เออถ้าผีมันแปลกๆเลยมันดูเออเออนั่นแหละเร็วมากโอ้ฟาดทีเดียวสองทีได้
มาโอ้ยเชี่ยเอา
เร็ว
ไม่เข้าเลยแย่แล้ว
กูเพิ่งมาแล้วนี่ไม่เกี่ยวกู เดินมาเมื่อกี้เลย
ไอ้กัส ฉันจะบอกว่าฉันไม่สนหรอกนะ แต่มันผิด
เดี๋ยวมึงเดียวเลยเนี่ย เสียงมึงเปลี่ยนเลย
แต่ฉันไม่แคร์หรอกนะ แต่แกผิด แกมาช้าเกินไปแกผิด
เดี๋ยวนี้มึงดูอะไรเนี่ยมึงดูหนังไป
อะไรวะ
หนังเยอะไป หนัง ฉันไม่แคร์ กูร้องเป็นลิงเลย
ไอ้เหี้ยที่ด่ากูไอ้สัตว์มึงอะลิงกูเนี่ยกระดูก เนี่ยมึงลิงเลยเนี่ยลิงหัวงอกด้วยเนี่ย
ไม่มึง ไม่ผมมึงหัวเราะเป็นลิงเลย
อุ้ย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 ยำแมง เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหได้เลือดอย่างแรงไอ้เวน หมดกลัวหมดกลัวหมด
โอ้โหกูก็นึกว่าแบบมันใช้อันตีไปแล้วอะ
แวนยังสู้ไม่ได้เลยขนาดนี้ เฮียเลียวม้ากูยังรู้สึกมีประโยชน์ว่ะ <laughs> ตอนเนี้ยเลียวม้ากูมันเก่งด้วยไง
มี มีคิดมึงกูว่า
เชี่ย
คิดมึงกูว่ามัน
เลียวม้ากูอย่างตึง
ใช้ไปแล้วอันตีไปแล้ว
การเราคิดว่าเลียวม้ากูตึงมากเลยเลียวม้าในทีมเราเนี่ย
เด็กต้ามีมันใช้อันตีไปแล้ว แล้วทำไมเด็กต้ามันก่อมันทุเรศมากเลย
มึงดูดิดูดิ หู เชี่ยเลียวม้าจบเลยพี่
ได้จบได้ อยากเล่นเร็วม้าว่ะ
หมด <laughs> หมดอะไรวะได้หมดวะ
หมดทุกอย่าง
หมด อะไรหมดวะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันดีกว่ากันมาจบคลิปกันดีกว่ามา
นึกว่าชมได้ไหม จบเลยไป
ฮะ
ไปไปจบเลยจบ
โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง ICalOSz แล้วก็ช่อง กูดมะกรูด GM อะไรสักอย่างหนึ่งใน TikTok ด้วยนะครับช่องกูด GM นะครับที่
ติดตามกูด้วย
โดนก๊อปคลิปไปประมาณ 3-4 คลิปแล้วนะครับผมนะโดนก๊อปคลิปบ่อยมากเลยครับช่องกูด
งั้นเดี๋ยวไปเสียดที่บ้านกูติดตามกู
GM เนี่ยครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อืม
มีอะไรจะพูดกับคุณผู้ชมหน่อยไหมครับ
ติดตามกูด้วย